สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มาแนะนำวิธีการถอนเงินนะคะ ออกจากแอป Trus Wallet นะคะ กรณีจะถอนเงินจากแอป Trus Wallet เข้าไปที่ Bitkub หรือว่า bitazza มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยว Ann จะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ขั้นแรกนะคะให้เราไปที่ bitazza ก่อน หน้า bitazza ของเรานะคะ ให้เราไปที่กระเป๋าตังค่ะ มาที่ สาม ขีดนี้ก่อนนะ แล้วก็ไปที่กระเป๋าตังนะคะ กระเป๋าสตังค์มันจะมีคำว่า Ethereum นะคะ อี ที เอช Ethereum อยู่ตรงนี้ ให้เรากดมาตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมแล้วก็มีบวกอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ พอกดเข้ามานะคะ เราจะเห็นคำว่ากระเป๋าสตางค์ผู้รับนะคะ แล้วเขาจะขึ้นเป็น คิว อาร์ code ให้สแกนเป็นการรับเงิน หรือเราจะคัดลอกนะคะ คัดลอกลิงก์นี้นะคะ เพื่อที่จะรับเงิน โอเค คัดลอกอ่าโอเค เราคัดลอกหน้านี้ไว้แล้วนะ เงินจะมาเข้ากระเป๋านี้นะคะ เดี๋ยวหน้าต่อไปเราจะไป Trust Wallet กัน โอนเงินจาก Trust Wallet นะคะอ่าซึ่งตัวอย่างที่ Ann จะโอนให้ดูนะคะ จะเป็นกระเป๋านี้ค่ะ มีเงิน ศูนย์จุดหนึ่งเก้าแปด นะคะ โอเค พอเราจะโอนไป เรามากดตรง Send ค่ะ กดเครื่องหมายส่งออกนะคะ และที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ ให้เรามาวางตรงนี้ค่ะ หรือถ้าเราถ่ายรูป คิว อาร์ code ไว้ ก็ให้เรามากดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ กรณี Ann ใช้คัดลอกสำเนานะคะ เราก็จะวาง อ่า โอเค เป็นกระเป๋าของ bitazza ตรงนี้นะ เราจะโอนเงินไปเท่าไหร่ เราสามารถพิมพ์ในช่องว่างตรงนี้ได้เลย หรือเรามีเงินอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะคะ Ann ก็กดไปเต็ม max นะคะ Ann กดไปเต็ม max ก็จะออกมาหมด max เลยนะคะ พอเรากดหมด max ปุ๊บ ทุกอย่างจะขึ้นคำว่า next นะคะ คือต่อไป เป็นหน้าต่อไป โอเค เดี๋ยวรอการยืนยันสักครู่นะคะ จะขึ้นรายละเอียดให้หมดเลยนะคะว่าการโอนเงินจากกระเป๋านี้นะคะ ไปยังอีกกระเป๋านี้ จะขึ้นให้เราดูนะคะ ซึ่งค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะคะ โอเค พอเรากดการโอนไปเสร็จเรียบร้อยให้เรากด send ค่ะ ส่ง โอเคนะคะ เห็นไหมคะว่าเงินจะออกจากกระเป๋านี้กำลัง pending นะคะในกรณีนี้คือต้องใช้เวลาสัก ไม่นานค่ะประมาณ ห้า นาทีหรืออาจจะไม่ถึงนะคะเขากำลัง pending ให้อยู่แต่เงินคือลบออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้า bitazza นะคะ แต่หน้านี้เงินยังไม่ออกไปไหนนะ แต่เขากำลังทำรายการอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้า bitazza ว่าเงินจะเข้ามาจากตอนแรกมีอยู่เท่านี้นะคะ อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค